นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลา ปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ จิตใจให้แน่วแน่มั่นคง อย่าได้หลงไหลไปตาม สังขารมารมันหลอกลวง กิเลสมารมันหลอกลวงให้หลงไป ความลุ่มหลงในจิตใจมนุษย์คนเรานั้น ก็ไม่ใช่ลุ่มหลงไปในที่ใดๆ ก็หลงในตาหูจมูกลิ้นกายใจ หลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อาการความหลงของจิตมันหลงไปตามอายตนะทั้งหลาย ตาเห็นรูปขาดสติสัมปชัญญะ ก็เข้าใจว่ารูปนั้นจะมั่นคงถาวรยั่งยืน อย่างที่จิตใจคิดอ่านเห็นนั้น ความจริงรูปขันธ์นี้ ไม่ใช่ของ มั่นคงถาวรประการใด มีความเกิดขึ้น ก็ตั้งอยู่เป็นอยู่ชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนแปลงไป ที่ท่านว่า ชราความแก่ มันไม่ได้ตั้งอยู่ มันแสดงความแก่ความชราเรื่อยไป จนกระทั่งแก่ชราไปมาที่ไหนไม่ได้ แล้วสังขารเหล่านี้มันก็แตกไปดับไปหมดไปสิ้นไป ตามหน้าที่ของสังขาร ของเขาเป็นมาอย่างนี้ แต่จิตใจคนเรา ไม่ภาวนาเพียรเพ่งดูให้ดี จึงได้หลงได้ไหล ไปตามกิเลสเหล่านั้น เวลาภาวนาท่านจึง ให้ตั้งจิตให้มั่นสงบให้อยู่ แล้วก็ดูความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป คือแสดงอนิจจาลักษณะ อยู่ตลอดเวลา ทั้งโลกทั้งนามทั้งกายทั้งจิตทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุภายนอกทั้งหลาย ตั้งใจเพียรภาวนาดูให้ถี่ถ้วน ว่ามันตั้งอยู่อย่างไร มันตั้งอยู่จริงไหม ไม่แก่นั่นจริงไหม ไม่เจ็บนั่นจริงไหม ไม่ตายนั่นจริงไหม ไม่เห็นมี อะไรอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันก็แก่ชราชำรุดทรุดโทรม เดี๋ยวก็ได้ข่าวว่าคนนั้นตายไปแล้ว คนนี้ตายไปแล้ว ตายแล้วไปเกิดที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ รู้จักแต่ว่าตาย วันเวลาแห่งความตายก็กำหนดไม่ได้ด้วย ใครจะไปคิดเอาว่าจะให้ตายวันนั้น ให้ตายวันนี้ ให้ตายเวลานั้นเวลานี้ก็ไม่ได้ เพราะเหตุความตายมันเกิดขึ้นมาได้ นับไม่ถ้วน บางคนนั่งอยู่ดีๆ เกิด เป็นลมขึ้นมา ตายก็มี บางคนยืนอยู่ดีๆ พูดจาปราศัยกับเพื่อนมนุษย์ เดี๋ยวเกิดเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาล้มลงตายก็มี บางคนก็เดินไปดีๆ เกิดเป็นลมเป็นแรงขึ้นมา ล้มลงตายก็มี บางคนยังไม่นอน ก็พูดจาปราศัยรู้จักภาวะดีอยู่ เวลาหลับไป ไม่รู้ตายไปแต่เมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ พระก็ตายได้ เณรก็ตายได้ ผ้าขาวนางชีก็ตายได้เหมือนกัน ผ้าดำผ้าขาวผ้าเหลืองไม่เลือก ถึงเวลามันจะตายนอนหลับอยู่ก็ตายได้ พระอุปัชฌาย์อาจารย์บางองค์ไปบวชนาคบวชเณร นอนหลับไปในกุฏิ แจ้งมา พระสงฆ์สามเณรจะไปบิณฑบาต ก็มองหาอุปัชฌาย์หายไปไหน ไปตามดูสิ ไปกุฏิ นึกว่ายังมีชีวิตอยู่ ไปจับปลายเท้าแข็งจะถึงศีรษะ นั่นแหละมรณะภัยคือความตาย ให้พากันเตือนใจของตัวเองอย่าไปเข้าใจว่าเราไม่ตาย คนอื่นเขาตายได้เช่นนั้น ตัวเราต้องเป็นเวลาหนึ่งมันอาจจะตายอย่างนั้นก็ได้ เพื่อให้จิตใจนี้ไม่ประมาทมีสติ ความระลึกได้ มีสมาธิจิตตั้งมั่นไว้อยู่เสมอ มีปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารอยู่ ไม่ให้จิตประมาท เตือนจิตคนเตือนใจของตัวเองอยู่ทุกเวลา ว่าตายตาย ไม่ใช่วันคืนเดือนปีที่เรานับกันหรือถามกันว่าอายุได้เท่าไร 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 ปี 70 ปีว่ากันไป อายุจริงๆมันไม่ใช่ วันคืนเดือนปี อายุของคนและสัตว์ทั้งหลายนั้นมันอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เมื่อยังมีลมเข้าอยู่ออกอยู่ได้ นั่นแหละชีวิต ถ้าเกิดลมหายใจปิดเมื่อใด ก็ตาย ไม่ใช่วันคืนเดือนปี ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ อายุละ อย่างอื่นจะมีอยู่ก็ตาม ถ้าลมหายใจไม่มีแล้ว ตาย ท่านจึงให้ระลึกเตือนใจของตัวเองว่ามรณังเมภาวิสติ เราต้องตาย ตายภายใน100 ปีนี้ด้วย ความตายนั้นคือมันใกล้เข้าไปโดยลำดับลำดับ ท่านเปรียบอุปมาเหมือนนายโคฆ่าจูงโคจะไปฆ่าในที่หลักเขาจะฆ่านั้น ก้าวไปก้าวใดก้าวใดก็ใกล้ไปสู่ที่ตายของโคนั้น คนเรามันก็ใกล้เข้าไป ขยับเข้าไป ใกล้ความตาย ต้องภาวนาเตือนใจของเราไว้ว่ามันใกล้เข้าไป อีกไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ชั่วโมงนาทีวินาทีละ จะไปถึงที่ เหมือนเขาฆ่าโค และชีวิตของคนเหล่านี้ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่า หม้อดิน สมัยโบราณนั้นใช้หม้อดิน เอาดินเหนียวมานวดมาทำแล้วก็ทำเป็นหม้อใส่น้ำ ใหญ่เล็กหนาบาง ขึ้นชื่อว่าหม้อดิน จะใหญ่เล็กอย่างไรก็ตาม เมื่อหลดมือหลด อะไรลงมาแล้วแตกทางนั้นล่ะ ไม่เหลือ ท่านเตือนว่าชีวิตของคนเรานั้นเหมือนหม้อดิน แตกได้ทุกเวลา คือตายได้ทุกเวลานั่นเอง เราจะไปคิดเอาเองว่าวันนี้คงไม่ตาย คืนนี้คงไม่ตาย เวลามันจะตายเข้ามันอยู่ที่ลมหายใจ ปิดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดก็ตาย มรณังมรณังตายตาย เตือนจิตเตือนใจไว้ ประมาทไม่ได้ มรณะมรณังความตาย ตายได้จริงๆ เด็กก็ตายได้ กลางคนก็ตายได้ แก่ชราไม่ต้องว่าแล้ว มันต้องตาย จิตผู้รู้อยู่ที่ไหนในเวลานี้ ให้ตั้งจิตขึ้นมาภาวนาในใจให้ได้ มรณังเมภาวิสติ เราต้องตาย ต้องตายแน่แน่ ความตายนี้ท่านเปรียบไว้หลายอย่างหลายประการ แต่จิตใจคนประมาทแล้วก็ไม่รู้สึกอยู่นั่นเอง ผู้ไม่ประมาทเท่านั้นจะมีสติ รู้สึกได้ บางอุบายท่านก็ตั้งขึ้นมาว่า ความตายนั้นเหมือนกับ ภูเขาหรือศิลาก้อนใหญ่ทั้งแท่งจูสูงจดฟ้า กลิ้งมาทั้งสี่ทิศ กลิ้งมาหาตัวคนเรา ไม่มีที่หลบหลีกเพราะภูเขาใหญ่สูง จดท้องฟ้า กลิ้งมาทั้งสี่ทิศ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ตัวไหนพวกใดอยู่ใกล้ ก็บดละเอียด ไปก่อน ผลที่สุดก็มาถึงที่เราท่านทั้งหลายอยู่นี่ ยังมีชีวิตอยู่นี่ มันบดละเอียดมาอย่างนั้น การที่ท่านชี้แจงแสดงอย่างนี้นั้นให้จิตภาวนาดู ชีวิตของตัวเอง จะไปเข้าใจว่าเราอยู่ดีสบาย คงจะกินได้อยู่ คงจะนอนได้อยู่ คงจะไปอย่างนั้นอย่างนี้ได้อยู่ อันนี้เป็นความประมาท ท่านให้นึกให้น้อมมองให้มันเห็นในใจว่า มรณะมรณังความตาย ลมเข้าไปก็ตาย ลมออกมาก็ตาย หายใจเข้าไปอีกก็ตายได้ หายใจออกอีกก็ตายได้ ไม่ได้เลือกว่าวันนั้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้ปีนั้นปีนี้ไม่ได้มีกำหนด ถ้าเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย ออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย มีอยู่เท่านี้แหละ ต้องกำหนด ต้องพิจารณา อย่าให้จิตตกไปสู่ความประมาท ผู้ใดไม่กำหนดซึ่งความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกชื่อว่าเป็นผู้ประมาท พระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ไม่ได้ประมาท อันความตายนั้นพระองค์นึกได้ทุกลมหายใจเข้าไป ลมสูดลมเข้าไปพระองค์ก็ตามรู้ว่านี่ ลมเข้านี่ก็ตายได้ เวลาลมออกมาพระองค์ก็ตามดู ลมหายใจออกนี้ก็ตายได้ เมื่อมันตายทั้งเข้าตายทั้งออกอย่างนี้แล้ว จิตอันใดยังมัวเมาอยู่ ในกิเลสกามในวัตถุกาม จิตใจฟุ้งซ่านรำคาญอะไรยังมีอยู่ ก็ให้รีบแก้ไขภาวนากำหนดมรณะกรรมฐาน ให้มันแจ้งชัดอยู่ในจิตในใจนะ ไม่ให้ความประมาทมัวเมาเกิดขึ้น เนี่ยมีสติเต็มที่ จิตตั้งมั่นเต็มที่ มีปัญญาเต็มที่ มีวิชาความรู้ความเข้าใจในจิตใจเต็มที่อยู่ ไม่ประมาท นั่งก็ไม่ประมาท ภาวนาอยู่ นั่งแบบไหนก็ภาวนาได้ ยืนแบบไหนก็ภาวนาไว้เสมอ นอนแบบไหนก็ภาวนาไว้ทุกเวลา ไม่ให้จิตใจประมาทมัวเมา คนอื่นผู้อื่นเขาจะเพลิดเพลินดีอกดีใจเศร้าโศกเสียใจไม่ต้องไปเกี่ยว ถ้าเขาไม่รู้สึกตัวเขาเองมันก็ ไม่มีทางที่จะแก้ได้ ต้องนึกโยในตัวในใจของเราว่าความตายมันใกล้เข้ามา ขยับเข้ามา ที่เราว่าจะแก้ได้จะหลบได้นะ มันหลบไม่ได้ ถึงเวลามันจะตายจริงๆ ไม่มีอะไรแก้ไขได้ เพื่อนมนุษย์เขาก็รู้ภายหลังว่าคนนั้นตายไปแล้ว คนนี้ตายไปแล้ว นั่นแหละมรณะภัยคือความตาย ใกล้ที่สุด แล้วก็มีเป็นได้ทุกเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก มรณะภัยคือความตายเขาไม่ได้พลั้งเผลอเหมือนจิตใจคนเรา เขาจ้องจะเอาให้ความตายมาถึงอยู่ทุกเวลา ถ้าผู้ใดประมาทก็ยิ่งใกล้ยิ่งเร็วเข้า ถ้าไม่ประมาทแล้วยังห่างออกไป ถ้าประมาทมัวเมาเมื่อใดเวลาใดแล้วมันใกล้ที่สุด ลมเข้าก็ตายได้ ลมออกก็ตายได้ ทุกลมหายใจเข้าออกตายได้ทุกเวลา ประมาทพลาดพลั้งตายได้ทุกเวลา ประมาทไม่ได้ ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่น เหมือนพื้นแผ่นดิน แผ่นดินเขาไม่หวั่นไหว จิตใจเราก็อย่าได้หวั่นไหวสั่นสะเทือน ตั้งใจภาวนาแก้ไขในจิตใจลงไป มันรู้เท่ารู้ทัน ขยันหมั่นเพียร ไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ จึงชื่อว่า สาวโก สาวกของพระพุทธเจ้า สาวกพระพุทธเจ้าท่านไม่ประมาท ดังนั้นให้เร่งภาวนาอยู่ทุกเวลา อย่าได้ประมาท เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำ นำไปไกล่กรองพินิจพิจารณา จนแจ่มแจ้งในจิตใจของตัวเอง ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง